ครับสวัสดีครับนะครับมื้อนี้อยู่กับผมนะครับ เอ่อเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยสาขาวรินทร์นะครับมื้อนี้เดี๋ยว จะพา ลูกค้านะครับท่านผู้ชมมาเบิงมื้อนี้จะเครื่องอัดฟาง เอส บี หนึ่งสามห้านะครับจะไปส่งมอบอยู่บุญทลิก การไปส่งมอบนะครับระยะไกลมันต้องถอดสลักกามปูออกนะครับเพื่อจะให้ลากกับ รถกระบะได้นะครับ ที่นี่เดี๋ยวจะพามาเบิงตัวนี้มันจะมี กิบเล็กๆนะครับถอดออกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ผู้ สาธิตนะครับคือ หัวหน้าแฮปปี้นะครับหรือช่องคูโบต้าแฮปปี้นะครับ
โฆษณาส่งให้
นะครับ ถอดกิบนะครับแล้วก็หมุน อ่ะ เดี๋ยวผม ถือซอย หมุนตัวนี้ออกนะครับ ก็จะมีแหวน
ยกขึ้นจักหน่อย
อ่ะยกขึ้นนะ
<laughs> บอก
มันจะแน่นเลยนะครับ
ยกยกขึ้นจักหน่อย
อืม ไหนวะ
อ่ะดันดันลง
อืม มันจะแน่นอยู่นะ อ่า อ่านะครับหลุดแล้ว การถอดนะครับ เพราะว่าหันปกติขันห้องบถอดมันจะใส่กับ รถกระบะบ่ได้นะครับมันตัวนี้มันออกแบบมาให้ใส่กับแทรกเตอร์โดยเฉพาะนะครับ พอเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ตอนถ้าต่อผัวกับแทรกเตอร์เขาก็จะได้ใส่คือเก่า ต้องประกอบไว้รูปเก่าเนาะไอ้เนาะมันจังสิบ่เสียเนาะ ตอนใส่ขึ้นวะ
คนคน มันต้องมีคนเฮ็ดช่วยบ่ เดี๋ยวจั่งถ่าย
แมน เฮ็ดคนเดียว
เออ
ง่าย อ่ะ ฝาขอบเครื่องกันฟางครับตัวนี้ก็ถอดเก็บไว้หลังรถนะครับเดี๋ยวแล่นไกลๆอาจจะปลิวหล่นหายได้นะครับป่ะจะนี่ก็เดี๋ยวถอยรถเขามาใส่นะครับ มาเลยมาเลย กระถอยเขามาให้ตรงนะครับ เหมือนการต่อพ่วงเทเลอร์เหมือนลากเทเลอร์รถเกียวรถอย่างเงี้ยครับไกลไกลใกล้เคียงกันนะครับ มา ยาวมายาวมา ยาวมายาวมา โอเคมามาอีกมาอีกมาอีกพอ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 โอเคนะครับพอได้ระยะแล้วก็ บ่ต้องบ่ต้องใส่เบรกมือนะครับใส่เกียร์ว่างไว้เดี๋ยวจะได้เคลื่อนง่ายง่ายนะครับ ตรงเลยดิ ตัวนี้ใส่โฟกลิฟต์นะครับแทนแม่แรงคันว่ามีโฟกลิฟต์ก็ใส่เป็นแม่แรงนะครับ
บ่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ดึงมาไหลเลยว่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทาง ไปบุญทลิกนะครับเครื่องนี้ ตอนนี้เครื่องอัดฟางนะครับใกล้จะฮอดหน้าใช้งานแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ หกหมื่น บาทนะครับ สำหรับลูกค้าเกรด A และก็เกรด B นะครับ ต้อง ใครที่สนใจนะครับก็ลืมอย่าลืมทักมาสอบถามได้นะครับผมเซลเอกนะครับจากคูโบต้าเจริญชัยสาขาวารินชำราบนะครับไปเดี๋ยวเดินทางไป
ดี
บุญทลิกกันต่อเลยนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแหวนตรงนี้มันจะถอดยากนิดนึงนะครับการเดินทางไกลๆอาจจะหลุดหายได้นะครับสามารถใส่หนวดกุ้งนะครับหรือเสือกที่หายได้มัดไว้นะครับ เพราะแหวนตรงเนี้ย จะถอดยากนิดนึงครับ โอเคนะครับกันหาย
ตัวนี้คือกัน
ใส่ โอเคครับพร้อมเดินทาง